สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา reaction Girl Group K-pop ชื่อวง G Idol นะครับ คือดู teaser มาแล้วแบบดีมากดีไม่ไหว คือแต่ละคนสวยมาก มินนี่คือแบบ ผมแดง โอ้ จะบ้าตายรายวัน คือแบบดีไม่ไหว แต่ขอไม่พูดชื่อเพลงนะครับ เพราะว่าชื่อเพลง อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยากดูมากๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย เฮ้ย ต้นไม้ เอา โอ้ยมินนี่ เฮ้ย โอกีโอ้ย โอ้ยโซยอนแซ่บมาก โอ้ย มียอน โอ้ย สวยมาก โอ้ย โอเค MV ดีอ่ะ โอ้เพชมากคนนี้ เอ้ย เซ็กซี่สุด เฮ้ย มินนี่ โอ้ย ฉันชอบผมแดงของเธอ โอ้ย มิยอน มักนี้ของเรา เฮ้ย ดีอ่ะ คือวงนี้เรื่องแบบ ทำ MV เล่นใหญ่มาก โอ้ย ชอบ inner ของโซยอนอะ โอ้ย เสียงอูกี เสียงโคตรเท่อะ โอ้ย ชอบทรงผมมิยอนอะ มินนี่น่ารักมาก ตาโคตรเฉียวอะ โอ้ย ชูฮาวาของเรา มันต้องมีท่าเต้นที่แบบ บ่งบอกวงอ่ะ เออ ต้องเป็นท่าเต้นแนวเนี้ย โอ้ย มิยอนสวยไม่ไหวแล้ว มินนี่ ดีอ่ะ โอ้ เมื่อไหร่จะลองเนี่ย เราเนี่ย อ้าว จบไปดื้อๆเลยเหรอ เฮ้ย จบแล้วเหรอ หรือว่าเราตื่นเต้นกับ MV จนลืมดูว่ามันจบแล้ว คือดีมาก MV เล่นใหญ่จัดเต็มมาก คือแบบเสื้อผ้าหน้าผม โอ้ ดีมาก ชอบวงนี้มาก คือแบบความเล่นใหญ่ ต้องให้เขาเลย (G)I-DLE ที่ตกใจสุดๆนะ กับ MV เนี่ย ก็คือ ตกใจกับมินนี่อ่ะ มินนี่กับอูกีคือแบบพออูกีเปลี่ยนทรงผมแล้วแบบโอ้ยอิโนเนะมาก ชอบมาก I love วงนี้มาก คือแบบมียอนคือแบบโอ้ยสวยไม่ไหวแล้วสวยมากคนเนี้ย คือทำอะไรก็สวย นั่งอยู่เฉยๆก็สวยอ่ะ เออไม่ต้องทำอะไรเลยก็สวย inner โซยอนนี่คือแบบมาเต็มมาก inner รุนแรงอ่ะ inner โซยอนอ่ะ แต่แบบ เหมือนยังไม่ได้ยินเสียงของชัวฮวาเลยนะ หรือว่านางร้องแบบรวมๆกันแล้ว ได้ลองไหมเมื่อกี้ คือแบบตื่นเต้นกับ MV จนลืมฟังว่าชูฮาวาได้ร้องหรือเปล่า ก็จบแล้วนะครับกับการ reaction วง